ที่วัดชมภูเวกจังหวัดนนทบุรี มีจิตรกรรมฝาผนังเหนือขอบประตูทางเข้า เป็นภาพอดีตพระพุทธเจ้าตอนมารผจญ ประทับนั่งบนรัตนบัลลังก์ใต้ร่มโพธิ์พลึก พระพักตร์พระหัตถ์พระบาทปิดทอง และที่ด้านล่างเป็นภาพแม่พระธรณีบีบมวยผม นั่งในซุ้มเรือนแก้ว ซึ่งงามวิจิตรด้วยความคดเคี้ยวของเส้นสาย แสดงให้เห็นถึงศิลปะชั้นสูงอันน่าจะเป็นฝีมือชั้นบรมครู ว่ากันว่าเป็นภาพที่ให้ความรู้สึกเหนือธรรมชาติประดุจภาพทิพย์ เบาเสมือนลอยอยู่ในอากาศ แขนดั่งลำเทียน การงอแขนอ่อนช้อยเยี่ยงแขนนางรำ แต่ดูเข้มแข็ง วรกายอวบอิ่ม นิ้วมือเรียวงาม นิ้วกลางและนิ้วนางข้างขวาที่ขดเป็นดั่งก้นหอย ซึ่งศิลปินที่เป็นจิตรกรของกรมศิลปากร ต่างยกย่องว่าเป็นแบบอย่าง ภาพแม่พระธรณีที่เขียนได้อย่างงดงามที่สุดในโลก กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย